นะครับ
พี่มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังคือเพื่อนพี่เนี่ย เอ่อทำงานอยู่ที่กัมพูชา
ครับ
อยู่ฝั่งนู้นน่ะนะคะ
เพื่อนพี่ชื่อฮุนมาเน็ตเลยเหรอฮะ
<laughs> เมื่อเช้าคุณสุวิชัยชมนะ
อืม
ภาษาอังกฤษคุณมาเน็ตนะ
อ่า
ครับ
อ๋ออังกฤษแซนโฮสอ่ะ
อ่า อ่า
เออใช
อ๋อใช่
ใช่
่
ไหมล่ะ
ใช่
ทีนี้เพื่อนพี่เนี่ยทำงานอยู่ที่ฝั่งนู้นแล้วอยู่ร่วมในการประชุมคือรัฐมนตรีกลาโหมตอนนี้ไปประชุมที่กัมพูชาถูกไหม
อื
อาเซียน plus
ม
ใช่ใช่แล้วเพื่อนพี่อยู่ในวงประชุมอันนั้น
เดี๋ยวนี้เขาประชุมกันที่บ่อนแล้วเหรอฮะพี่
พี่พี่มีเพื่อนนอกบ่อนก็มี
เพื่อนเป็นหมอก็มีนะจ๊ะอ่า
<laughs> ก็ เออเออแล้วเพื่อนพี่ก็เล่าให้ฟังว่า เออคุณ
คุณมเน็ตเหรอ
คุณรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยคุณพี่อ้วนเราเนี่ย
อ่า
ภูมิธรรม
ก็ไปประชุมใช่ไหมก็ไปประชุม
ภูมิธรรม
ทางเขมรเนี่ยเขาพูดชัดเลยแกพูดเอาภาษาอะไรกับมึงตอนไปเล่าให้ฟังเอาภาษาอะไรกัน
เอ่อเขาพูดภาษาอะไรกัน
เออเขามีล่ามเว้ย
อ่า
อ่า
เขาบอกเขาพูดชัดเลยว่าเกาะกูดเป็นของไทย
อ่า
อืม
ทางเขมรนะ
ค่ะ
ไอ้ทางเราเนี่ยพูดไม่ชัดเลยว่าเกาะกูดเป็นของไทยจะอ้อมนั่นอ้อมนี่เนี่ยเขาพูดชัดเลยว่าเกาะกูดเป็นของไทยแต่เขาไม่พูดเรื่องอาณาเขตทางทะเลเว้ย
อืม
เออแล้วบอกว่าแล้วภูมิธรรมพูดไหมบอกไม่พูดไม่มีใครพูดไม่มีใครพูดเลยแล้วก็ไปพูดเรื่องอื่นนั่นไปแต่ว่าเราอ่ะได้ยินชัดเลยว่าทางเขมรพูดชัด อืมใช่ไหมแสดงว่าเขมรมันจะแบ่งอะไรไหมใช่ปองเธอฉลาดมากอืม บอกระวังเรื่องนี้ดีๆปองฉันอยู่ทางนี้ฉันใจแบบเป็นห่วงประเทศชาติมากเธอต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีๆบอกว่า เออที่ที่นู่นมีที่ทำงานเพิ่มไหมอ่ะ
นอกจากแก๊ง call center แล้วเนี่ย
นอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับจีนเทาแล้ว
เออขอไปทำงานด้วยได้ไหมกูอยู่ประเทศนี้ไม่ได้แล้วว่ะเออมันจะเอามันจะเอาสมบัติของชาติไปแบ่งกับคนอื่นน่ะเออ
จะเอาพื้นที่ทับซ้อนแล้วอ่ะ
เออมันมันยังไงของมันเนี่ย